ต้นน้ำภูเก็ตครับ
ต้นน้ำเป็นตัวแทนใช่ไหมวันนี้
ตัวแทนครับ
จริงๆคู่ต่อยเขาเมื่อกี้มันพิมพ์มาในไลน์แล้วด้วยใช่ไหมคู่ต่อยของฟิลป่าวะหรือใคร ฟิล เดี๋ยวต้นน้ำก่อน
ครับ
ต้นน้ำได้เตรียมพร้อมบ้างไหม
ก็ <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะต่อยก็เลยเล่นเวทเรียบร้อย <laughs> ก็น่าจะน่วมอยู่ครับวันนี้
โอเคนี้หลายคนน่าจะรู้จักแล้วนะโดยเฉพาะใน Facebook คนดูแม่งหลายแสนเลย ใครที่ไม่รู้จักก็ไปดูนะสเต็ปเท้าไวมาก <laughs> โดนแซวยับเลย ชื่อ
ฟิวครับ
ฟิลขับรถมาโคตรไกลเลยใช่ไหม ขับรถมากี่โลนะ
60 70
60-70 โลขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ โอ้โหดีนะฝนไม่ตกนะ โคตรใจเลยอ่ะแม่งมา โอเค ลง 100% นะ
เอาพี่กา
ใส่ head guard ใส่ head guard ไหม ไม่เอาเหรอ
มันบังตา
โอเคโอเค
ผมค่อยดึงนะ
ได้ครับ
แบงค์
โอเคได้ครับ
โอเคสามารถออกนอกสนามได้เดี๋ยวพวกเราช่วย save
ช่วยกันล้อมๆหน่อยครับ
เดี๋ยว ล้อม
ได้
ไปทางนู้นนะ ไป3 นาที อย่าต่อยท้ายทอยอย่าต่อยท้ายทอย
การลุก
ดึงให้แน่นเลย
จับเวลา
โอ้ย
ขยับไปทางนู้นเลย
โอ้ย
ขยับไปทางนู้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลย อุ้ย โอ้ย อย่าต่อยท้ายถอย
เดี๋ยวหัว
โอ้ย
น้ำตานะ
โอ้ย เข้าด้วย โอ้ยกัดแน่นดีเว้ย
มาน้ำสวย
แม่งตอนโอ้ยมันเว้ยมันเว้ย โอ้ย โอ้ย
น้ำเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
พี่ต้นเข้าเลย
เย็บนำเย็บนำเย็บนำเลยเรา เย็บลูกหากินกับเรา
โอ้ย โอ้ย
เราอัพเราอัพเราอัพเพื่อนง้างล่างแล้ว มา
โอ้ย
ลุกเลย มา เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ย แยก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  บูเข้ากรรมการหน่อยก็ดีนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหลบได้เว้ย
จับเวลา
10 วิสุดท้าย โอ้ย อย่าต่อยท้ายด้วยโอ้ย 2 1หมดเวลาโอ้ย โคตรเลย โอ้ย ฟิลต่อยครั้งเนี้ย มันสุดเลย ถูกคู่ถอดให้กันนะ
จะไม่
เป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ เหนื่อยเหนื่อย
มันไหมกับคนนี้
มันครับ
โคตรเดือดเลย โอ้ย ไปกดกันนะ
ครับไม่
โอ้โหเยี่ยมเลยสุดยอดเป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ แขนล้าวันนี้กลับมาจากจังหวัด เห็นแล้วแต่ว่าต่อยพอ อ้างหมัดไปไม่มีแรงนะ
รอบนี้จะโดนแซวเรื่องสเต็ปเท้าอีกไหมจะโดนแซวเรื่องเราหนีอีกไหม ไม่น่านะโดนป่ะ
อาจจะ โดนแหละผมว่าแต่ว่าอาจจะไม่เยอะขนาด
<laughs> โอเคผมหน่อยผมหน่อย สุดยอดจริง